มันอ่านว่าไมเดนิใช่ไหม
ไม่ออกความเห็นครับ <chuckles>
ใช่แหละ กูก็ไม่ได้ออกอังกฤษขนาดนั้นด้วย ไม่ได้ดิ
ก็ไม่ออกความเห็นไง
ไม่ได้ดิ เล่นตัวอะไรดีนะ เออ เออ
ไหนนักสำรวจผมอะพี่
เล่น
พี่บอกว่าจะนักสำรวจไง
นักสำรวจเหรอจัดไปดิ นักสำรวจต้อง skin นี้เท่านั้น ว้าวโห
เอาเปล่าๆไปก่อนแล้วกัน
นี่ มาแล้วครับน้อง skin พี่นั้นชูฉาด <laughs> เอาทนายไม่ใส่ skin นะ ไรยังงามีอ่ะ
ไม่ใส่ <chuckles> ขอเปล่าๆก่อน
ทนาย skill มันคือเพราะมึงจะเปิดแผนที่เว้ยแล้วมึงก็จะมองเห็นเครื่อง ทั้งหมดใน map กับฮันแล้วก็เพื่อนร่วมทีม
<coughs> มี stack ปะหรือว่า cooldown
เป็นขีดอ่ะ นี่หุยโคตรเท่ กระดองเต่าเจ็ดสี มณีเจ็ดแสง
ฉันอยู่ตรงนู้นเลย เฮ้ย
อยู่ใกล้ๆกูเลย
ส่งจดหมาย <chuckles> บุรุษไปรษณีย์ส่งจดหมายมาให้ผมบุรุษไปรษณีย์โดนตี
เรื่องวันเสาร์ กำลังตึงอยู่ ค้นหาหีบสมบัติตึงๆเฮ้ยพอดูแบบนี้ละไอสัตว์เลี้ยงกูเพิ่งตัวใหญ่กว่ากู
<chuckles> พี่ย่อส่วนไป
<laughs> อย่างน่ารัก กูเอาสัตว์เลี้ยงไอเดียวด้วยนะไอ้ดาการรถป้าตัวชมพูอ่ะ
ลืมชื่อแล้ว <chuckles>
เออ
บุรุษไปรษณีย์ไปแล้ว
เกมไว
เป็นเกอิช้างอะ
ทำไมน้องเป็นเกย์อีชา เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมมัน โอ้โห วางปุ๊บชุบปั๊บ วางปั๊บชุบปุ๊บ
ช่วยแบบอยู่หน้าเก้าอี้เลย
เฮ้ย กดผิด แล้วเขาก็เจ็บกันทั้งคู่
ช่วยปั่นครับไปช่วยปั่น
แป๊บนึงพี่เป็นตัวปั่นพี่ก็จะรีบปั่น
หาสมบัติมาปั่น
เต่าเจ็ดสีไม่นี่เจ็ดแสง
ไปปั่นอยู่หรือเปล่าครับ
ปั่นอยู่ เฮ้ย มันอยู่ใกล้ๆนี่
ช่วยรักษาก่อน หิวนะควรยิง
โอ้ <laughs> โดนไปด้วยเลยเนี่ย
เอาแล้วเปิดวาร์ป
โหโคตรตึง เฮ้ยขี่ปั่นเร็วดีนี่ <laughs> เฮ้ยโดนไปนั่งบนเรือเลยวะบุรุษไปรษณีย์ เรื่องมันเศร้านะ <laughs>
พี่ทำอะไรหาสมบัติ
คุณสมบัติอยู่ มันก็อยากมาสตาดีเห็นกูเนาะ
ผมกำลังไปช่วยเพื่อน
เฮ้ย
ลากกลับมาแล้ว
นึกว่ามันจะวาร์ปไกลๆมันวาร์ปแค่ใกล้ๆชั่ว
แล้วทำไมมาตรงนี้ล่ะเนี่ย
ขี่หนีไป ขี่พี่อยู่ตรงนี้
<laughs> เมื่อกี้บอกให้หนีไป
คิดกัน
สักอย่างดิ
ลุ มพี่หน่อย
ขาดมาขาดมา ไปลุมก็ได้
เฮ้ย ลุมเลยลุมเลยไปแล้วไปแล้วไป
หันมา
นั่นแหละขี่หนีไป
หนีอะไรอยู่วนอยู่ บายบายพี่
ไม่เป็นไรขี่เดี๋ยวพี่จะ อ้าว พี่โดนรักษาอยู่
<laughs> เอาเลย
บ้าเอ้ย เจ้าหมอนั่นมันบังอาจ
อุ้ย
พี่มาแล้ว
อุ้ย โอ้ย <laughs> ลุกปุ๊บกูนั่งเลย
<laughs> ไปไว
อะไรวะเนี่ย
ไปไว
ฉากมันคุ้น
เอา
ๆแล้วคุณเล่นยังไงล่ะเนี่ยทีเนี้ย
ไปไปให้ไกล เท่าที่จะทำได้ โอ้ เวนาคี ไม่ตัวตัดตัวแทนคี โอ้ยเกอิชามันได้เปิดช่องว่างให้เรา อย่าเพิ่งช่วยฉันไปรักษากันก่อนแล้วค่อยมาช่วย ช่วยตอนนี้มันเสี่ยงเกินไป
กด F1 แล้ว เดี๋ยวผมไปช่วยพี่
มันเสี่ยงมาก โอ้ย โอ้ยทนายวะ เลือดเต็ม เออ
มาแล้ว ผมมาแล้วพี่
ขี้ เร็วเข้าขี้ มันกำลังเดินมา เอ้ย
ไป
พี่ไปแล้ว
เอ้ย
ไปกันขี้พวกเราทำได้
โดดขึ้นไปข้างบนแล้วพี่
น้องบนหญิงโดน โห
ที่เดิมเลย
ที่ประจำ คือเราอาจจะต้องไปฮิวกันก่อน
ไม่พี่มันไปหาพี่เดี๋ยวผมไปช่วยผมไปช่วย
มันเห็ นพี่
ผมไปช่วยผมไปช่วยพี่เดี๋ยวไปโน้นไปนู้นไปนู้นไปนู้น
พี่วิ่งไปอยู่พี่วิ่งไปอยู่ขี้ เฮ้ยมันเห็นเมื่อกี้
ไม่ มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
พี่กำลังไปพี่กำลังไปพี่กำลังไปช่วย
ลากมาแทนแล้วลากมาแทนแล้ว
พี่ช่วยแล้วพี่ช่วยแล้ว
เอ้ยไม่โดน
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเคโอเค
กูสู้ไว้
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเข้าขี้
หิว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 พี่หิว
หิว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 
พี่
คนสู้ชีวิต ทำไมมันเดือดจังเลยวะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เก่งมากๆเลย ปะ
นั่นไม่น่ารอดแล้วปะ
รอดดิพี่เชี่ยวชาญเฟสหนึ่ง
เขาไม่อุ้มว่ะ
ไม่รู้เรื่องของเขา
ไม่อุ้มแล้ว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 
เครื่องนี้เสร็จแล้วเราวิ่งไปด้วยกันนะเฮ้ยทันไหมวะมันไกลมากเลยนะ เฮ้ยขี่วิ่ง
เฮ้ย
วิ่ง
ดีนะอยู่มาก่อน เดี๋ยวผมไปช่วยเดี๋ยวผมไปช่วย ทันไหมทันไหมเดี๋ยวผมไปช่วยเอง
อ้ามันเห็นพี่
ไม่รู้ทันเปล่าอ่ะไกลมากเลยอ่ะ
ใช่ไกลมากเลยคี แต่คีไม่ต้องมาช่วยพี่นะ พี่ต้องจากคีไปในวันนี้
ไม่ทันชิบหายแล้ว
ท่อคี ความหวังของหมู่บ้าน
หลุมอยู่ไหนวะ เหมือนเห็นอยู่แวบๆอ่ะ
หายเจอ ฉันเอาสมบัติไปที่นั่นหมดแล้ว
<laughs> นายไม่เห็นท่อ ตาไม่เห็นกว้างไกลจริงเลย
เฮ้ยเออเฮ้ย
เอ้ย
หาท่อ หา
เห็นแล้ว
เร็วเข้า
เห็นแล้ว
ขี่ อ๋อ มันใช้เทคนิคกูตี ใช้ไปแล้ว กูจะร้องไห้ ยิ่งกว่าหันหัวหอมน้ำตามันไหล โอ้